ขบวนที่ 9 กรุงเทพเชียงใหม่เข้าเทียบในชานชาลาที่ 3 ค่ะ
ขบวน9นะครับขบวน9กำลังเข้ามา ด่วนพิเศษอุตราวิถีที่9กรุงเทพ เชียงใหม่
ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ 9 กรุงเทพเชียงใหม่ มาขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 3 ค่ะ ผู้โดยสารรอให้ขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ 9 กรุงเทพเชียงใหม่ มีตั๋วโดยสารแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 3 ค่ะผู้โดยสารฟังประกาศจากทางสถานีด้วยนะคะผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ 9 กรุงเทพ ปลายทางสถานีเชียงใหม่นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 3 ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี
จอดเทียบชานชาลา 3แล้วขบวน 9
บางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิตอยุธยาลพบุรีนครสวรรค์พิษณุโลก
ผู้โดยสารที่รอขึ้นสถานีนี้ก็
ศิลาอาดเด่นชัย นครลำปางขุนตาลลำพูนปลายทางสถานีเชียงใหม่
ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าระหว่างทางนั้น
มีตั๋วโดยสารแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
ช่วง บางเขนหลักสี่ดอนเมืองนี่น่าจะเยอะอยู่
ขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 3 ค่ะ
โน่นเลยยาวถึงรังสิตนะครับน่าจะ เยอะกว่า
Attention please passenger with to by the Special Express train number 9
นี่เจ้า หน้าที่ก็สับเปลี่ยนนะ
from Bangkok to Chiang Mai.
ฮะพอขอ รอ
Please wait for the train at platform number 3, platform number 3. ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่3วันนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ 9 กรุงเทพเชียงใหม่ มีตั๋วโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
ขบวนนี้ก็จอดไม่นานที่บางซื่อ
ขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
แวบเดียวเดี๋ยวก็ออกนะน่าจะ5 นาทีก็ออกแล้ว
Attention please the train on platform 3 train number
ตอนนี้เจ้าหน้าที่มายืนรอนะ
9 from Bangkok to Chiang Mai.
ครับ
Thank you. ผู้โดยสารฟังประกาศจากทางสถานีด้วยนะคะผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถี ขบวนที่ 9 กรุงเทพเชียงใหม่มีตั๋วโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี บางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลอดปลายทางสถานี เชียงใหม่ค่ะ Next stop บางเขน Station. Thank you.
ดูแสงไฟนะโอ้เมื่อแสงอุลตร้าแมนเลย สวนกับขบวนรถ น่าจะเป็นรถเปล่า ฮิตาชิด้วยนะเสียงนี่ใช่เลย โอ้นี่ตู้เสบียงนะครับตู้เสบียง โอ้เย่ คนมานั่งกินกัน นั่นพ่อครัวนะทำอาหารอยู่ น่าจะมีที่นั่งคุยกันนั่งพักผ่อนนั่งจิบกาแฟ ในยามค่ำคืนได้สบายๆ โอ้นี่ขบวนเปล่ายังยาวไม่หมดเลยนะ พอๆกันเลยเนี่ย จะมาสองขบวนยาวๆ สำหรับขบวน9นั้นก็ผ่านพ้นไปแล้วนะเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ
ในชานชาลา